พรีวิวคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยสังเวียนสนามหญ้า สเปนพบกับอังกฤษครับทุกคนในคืนวันอาทิตย์เวลาตีสองนะ เรามาดูเส้นทางที่ผ่านมาของสเปนกันก่อนครับทุกคนครับ ในรอบแบ่งกลุ่มนะ พวกเขาเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างตึงเลยนะครับ มีทั้งอิตาลี โครเอเชีย แล้วก็อัลเบเนียนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ ก็จัดหนักทั้งหมด สาม ทีมเลยนะครับ ส่งกลับบ้านหมดเลยครับ ก็ชนะโครเอเชีย สาม ประตูต่อศูนย์ครับ แบบพลิกโผหักปากกาทุกเซียนเลยครับ สำหรับที่ชนะโครเอเชียมานะ แล้วก็ในนัดที่สองครับ ก็มาชนะอิตาลีแชมป์เก่าอีก หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ และในนัดสุดท้ายครับ ก็มาเอาชนะอัลเบเนียไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์อีกเหมือนกันครับ ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นแชมป์ของกลุ่ม บี นะครับ โดยทำสถิติไร้พ่ายไม่เสียท่าให้กับทีมไหนเลยครับ ชนะ สาม ยิงไป ห้า ประตู ผลรวมประตูได้เสียเนี่ยบวก ห้า ลูก แล้วก็มี เก้า แต้มครับ ส่วนในรอบ สิบหก ทีมครับ พวกเขาเนี่ยก็ต้องไปพบกับจอร์เจียนะ ที่เข้ารอบมาในฐานะทีมอันดับ สาม ที่ดีที่สุดครับ แต่ก็ดันเป็นโชคร้ายของจอร์เจียนะ <laughs> ที่ต้องมาเจอกับสเปนนะครับ ที่ฟอร์มกำลังฮอตมากๆเลยครับ ผลสุดท้ายครับ จอร์เจียก็โดนซัดไปแบบยับเยินเลยครับ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ต่อมาในรอบ แปด ทีมครับก็พบกับเจ้าภาพเยอรมันนะครับ นี่ก็เป็นคู่ชิงนะครับ เป็นคู่ชิงในฝันเลย เป็นภาพในฝันของทุกคนเลยนะ แต่ก็มาเจอกันเร็วไปหน่อยครับ ผลสุดท้ายก็เป็นสเปนนะครับ ที่มีความแน่นอนกว่านะครับ เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ มาถึงรอบรองชนะเลิศครับ พวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นทีมที่ดีกว่าฝรั่งเศสจริงๆครับ เกมนี้นะครับ ถึงจะโดนเปิดก่อนนะครับแต่ก็มาได้คืนเร็วถึง สอง ประตูรวดเลยครับ สอง ประตูนี้เกิดจากครึ่งแรกล้วนๆเลยทุกคน สุดท้ายก็ปิดจ็อบครับ เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับมาครับทุกคนมาคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของสเปนกันนะครับ สเปนวันนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาในแผนเดิมเลยครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับใน สอง ตำแหน่งนะครับ นั่นก็คือผู้เล่นที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีม สอง รายนะครับ นั่นก็คือโรแบงเลอร์น็อกมอง แล้วก็ดานี่คาบาคาวครับ ส่วนในตำแหน่งอื่นนะครับ ก็จะเป็นผู้เล่นชุดเดิมเลยครับ ที่เจอกับฝรั่งเศสนะครับ ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยก็จะมีแค่เปรดี้รายเดียวนะครับ ที่ปิดทัวร์นาเมนต์นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เรามาดูภาพรวมนะครับ แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาของอังกฤษกันนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มก่อนเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าอังกฤษเนี่ยถ้ามองจากชื่อทีมนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยวัดกันที่ชื่อทีมนะ มันคืองานง่ายจริงๆครับทุกคนครับ แต่พอมานั่งดูจริงๆนะทุกคนต้องบอกเลยว่าแต่ละทีมเนี่ยตึงๆทั้งนั้นนะครับ มีแค่เซอร์เบียนะที่มาตรฐานในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยตกลงไปครับ ผลงานในนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ชนะเซอร์เบียไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ แมตช์นี้ก็น่าตกใจอยู่นะ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะจบลงด้วยผลเสมอซะด้วยซ้ำนะ แมตช์ที่สองครับ ก็เสมอกับเดนมาร์กมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง นี่ก็ไม่น่าเสมอเลยแมตช์นี้นะครับ น่าจะชนะด้วย นะครับแล้วก็ในนัดสุดท้ายครับทุกคนก็ไปเสมอกับสโลวีเนียไปอีกศูนย์ประตูต่อศูนย์นี่ก็ไม่น่าเสมออีกครับคือคือที่ผมบอกว่าไม่น่าเสมอเนี่ยเพราะว่าอังกฤษมันคือทีมรวมดาราไงทุกคนศักยศักยภาพมันพร้อมจะแชมป์มากๆครับแต่สุดท้ายนะครับพวกเขาก็ผ่านเข้ารอบนะครับในฐานะแชมป์กลุ่ม C นะครับโดยแข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอสองไม่แพ้ใครเลยยิงได้สองประตูเสียหนึ่งประตูมีห้าแต้มครับมาดูกันต่อในรอบสิบหกครับก็ต้องบอกเลยว่ารอบนี้นะครับเจอกับสโลวาเกียครับตึงนะสโลวาเกียเนี่ยตึงจัดเลยทุกคนแต่ก็รอดมาได้แบบบุดหวิดนะครับเอาชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งครับรอบแปดทีมนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นงานหินเลยครับต้องมาเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ฟอร์มอย่างตึงเหมือนกันนะครับก็คือสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นทีมที่พร้อมจะเจอกับทีมใหญ่ได้ทุกทีมนะครับเรียงหน้ามาเลยเจอได้หมดครับสุดท้ายอังกฤษก็เอาชนะนะครับการดวลจุดโทษไปได้คือผมสงสัยมากเลยครับว่าเซาเกตมันมันมันห้อยพระรอดหรือเปล่าทุกคนนะ <laughs> นะครับมาต่อกันที่รอบรองชนะเลิศครับนัดนี้ก็คือจุดเปลี่ยนเลยนะคือจะบอกว่านี่ไม่ใช่อังกฤษอย่างที่เรารู้จักจริงๆครับคือมาแบบดุดันเลยครับถึงจะโดนเปิดก่อนนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็แบบกลับมาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งครับเรามาคาดการณ์นะครับสิบเอ็ดตัวจริงแล้วก็แผนของอังกฤษในวันนี้กันต่อเลยนะครับผมคิดว่าอังกฤษในวันนี้เนี่ยจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับน่าจะเป็นแผนที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับอังกฤษนะส่วน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับก็ยังคงเป็นชุดเดิมนะครับในชุดที่เจอกับฮอลแลนด์เลยนะครับแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในตำแหน่งของลุคชอคนเดียวนะครับที่จะลงมาแทนในรายของคีแลนทิปเปียที่บาดเจ็บไปเมื่อนัดที่เจอฮอลแลนด์นะครับช่วงท้ายมาวิเคราะห์กันสักหน่อยนะครับก็ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากครับทุกคนครับถ้าทุกคนถามผมว่าทีมไหนจะแชมป์ใช่ไหมส่วนตัวผมบอกยากนะนะครับเพราะว่ามันคือบอลนัดเดียวทุกคนมันสูสีมากสำหรับคู่นี้สเปนมาถึงรอบนี้ได้นะครับด้วยฟอร์มที่สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะครับเกมรุกที่ชัดเจนการต่อบอลที่แม่นยำนะครับการเข้าทำที่รวดเร็วแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นในแนวรุกเนี่ยที่สุดยอดจริงๆมีโอกาสได้เป็นแชมป์เหมือนกันนะครับนี่คือข้อดีนะส่วนอังกฤษนะครับก็ผ่านอุปสรรคมาได้เพราะดวงแข็งจริงๆนะครับห้อยพระรอดติดตัวตลอดแต่ถ้าฟอร์มนะครับเหมือนกับนัดที่เจอฮอลแลนด์นะผมคิดว่าก็อาจจะมีการพลิกล็อกเกิดขึ้นก็เป็นได้มันไม่มีใครด้อยกว่าใครแล้วทุกคนสำหรับในนัดชิงนะสุดท้ายถ้าให้ฟันธงนะผมขอฟันธงเป็นอังกฤษแล้วกันเห็นกระดากปากมากเลยนะทุกคนนะอาจจะมีลูกผีจับยัดนะครับจัดหนักให้สเปนนะครับสกอร์ที่คาดนะครับผมคิดว่าน่าจะจบลงด้วยสองประตูต่อศูนย์ครับดูคลิปนี้จบแล้วผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ